หิวจังเลย เมื่อไรจะได้กินเนี่ย
เฮ้ย ไดโนเสาร์ตัวนี้มันคงจะอยากจะกินใบไม้แน่เลยแต่ตรงนั้นมันกินไม่ถึงอ่ะ เราเอาใบไม้ไปกินดีกว่านี่ไดโนเสาร์
ว่าไง
มา เดี๋ยวฉันป้อนนี่กินซะกินซะเฮ้ย
เอ้ยเอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย
เอ้าก็นายจะกินต้นไม้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฉันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อฉันอยากจะกินหมาต่างหาก
เอ้า หมาที่อยู่ตรงนู้นเนี่ยนะ
ใช่เฮ้ยเป็นเพราะแกเข้ามาแหละหมามันหนีไปเลยเห็นไหมงั้นฉันกินแกก็ได้
จอกไปเจ้าไดโนเสาร์กินเนื้อ มันไม่กินผักแต่มันกินคนไป
ยำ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 อร่อยจริงๆโยยำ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  โอ้ยหิวจังเลยวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยท้องร้องจอกจอกโอ้ย
ฮะ ไดโนเสาร์กินพืชนายหิวเหรอ
ครับ ใช่ครับ
กินน้ำไปก่อนนี่กินน้ำกินน้ำ
โอ้ ย
โอ้นี่ กินน้ำ
โอ้ยกินน้ำมันไม่อิ่มอะครับ
อ๋อ กินน้ำไม่อิ่มเหรองั้นเดี๋ยวรอฉันแป๊บหนึ่งนะฉันจะไปหาใบไม้มาให้นายกินตรงนี้มันกินไม่ได้นี่นะ
ครับ เออ มันเหี่ยวแล้วครับ
โอเค รอแป๊บเดี๋ยวไปเอามาให้ นี่แหละเอาไปให้ไดโนเสาร์กินพืชกิน ใบมันคุ้นๆอยู่นะเนี่ยอ่ะมา นี่ไง ฉันเอาไว้นายแล้ว
ว้าวใบไม้น่ากินจังเลยครับขอบคุณมากครับ
นี่กินไปเลย
อร่อยจริงๆเลยครับ
เงา
อร่อยมากเลย
นายเลี้ยงง่ายเหมือนกันนะเนี่ยเพราะนายคือไดโนเสาร์กินเนื้อใช่ไหมน้องเจเค
กินพืชครับ
กิน นายเป็นไดโนเสาร์กินพืชเนี่ยเลี้ยงง่ายจริงเลยอ่ะกินไปกินไป
ยำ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  วันนี้ว่างๆมาเดินเล่นแถวบ้านคนดีกว่าเพื่อจะมีอะไรให้จับกินแน่
เฮ้ย นั่นมันไดโนเสาร์นี่นะมาเดินเล่นแถวบ้านคนแสดงว่ามันต้องเชื่องแน่เลยไหนลองเรียกสิเรียกแบบไหนดีแบบหมาแล้วกันไดโนเสาร์
เฮ้ย
ว่าไง
อะไรเนี่ยมันเรียกจุดๆอะไรอยู่ได้
ไหนจับหัวหน่อยสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกัดเหรอเนี่ย
เฮ้ย มาจับหัวกันได้ยังไงเฮ้ย
ทำไมมันดุร้ายขนาดนี้
เพราะฉันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อยังไงล่ะให้ฉันกินเนื้อซะดีๆ
ออกไปออกไป มันมีนิสัยดุร้ายมันเป็นพันธุ์กินเนื้อ
ใช่
เฮ้ย นี่มันไดโนเสาร์กินพืชนี่นะ ว้าว ไดโนเสาร์กินพืช โอ้เขาบอกว่าไดโนเสาร์กินพืชเนี่ย ลักษณะนิสัยของมันจะใจดี เราสามารถไปจับและอุ้มได้ เจ้าใจดีใช่ไหมไดโนเสาร์กินพืช
ใจดีมากเลยครับ
โอ้ กอดได้ไหม นี่
ได้เลยคร
โอ้ กัอดได
บโอ้ยอุ่นมากเลยครับ
้ หอมได้ โอ้โห เจ้าเป็นไดโนเสาร์ใจดีจริงๆเลย อ่ะ ไป เดี๋ยวฉันพาไปเดินเล่นไป
ได้คร่ับ
นี ว้าว ไดโนเสาร์ใจดี พันธุ์กินพืชเนี่ย ใจดีเป็นมิตรจริงๆเลย
แน่นอนอยู่แล้วครับ <laughs>